มีใครรู้จักน้ำหอมแบรนด์นี้บ้างครับ ผมขอสารภาพตามตรงเลยนะครับว่าผมไม่เคยคิดเลยว่าเจ้าของคือพี่ไปป์ช่องBOROMครับ และที่พิเศษกว่านั้นก็คือเขามีสาขาที่ Central World ด้วย วันนี้ผมเลยอยากพาเพื่อนไปชมในร้านเขาครับว่ามีน้ำหอมอะไรที่น่าสนใจบ้างไปดูกันเลยครับ เดินอยู่แป๊บเดียวก็เจอเลยครับ ร้านเขาตั้งอยู่ที่ Central World ชั้น 1 โซนบีคอน อยู่เยื้องๆกับ Pop Mart เลยครับ ภายในร้านเขาก็จัดวางน้ำหอมให้เราได้ลองกันแบบจุกๆเลยครับ ทั้ง Private Collection หรือว่าจะเป็น Vanilla Collection สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ชื่ออะไรนะครับ
ใบข้าวค่ะ
อ๋อพี่ใบข้าวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
พี่ใบข้าวผมอยากรู้ว่าน้ำหอมแบรนด์BOROMเนี่ยตอนนี้มีตัวไหนที่ขายดีบ้างครับ
ถ้าขายดีเลยเนี่ย best seller เลยเนี่ยก็จะแนะนำเป็น
ใช่
Cashmere Unnamed ค่ะ Cashmere Unnamed เนี่ยเขาเป็น skin scent ค่ะ ให้ลองก่อน top note เนี่ยก็จะเป็นดอกไม้ขาว white floral middle note ก็จะเป็น
ไม่ขาว
amber แล้วก็ white musk ค่ะ ตัวนี้เขาจะไม่ได้เน้นกระจายตัวนะคะลูกค้า
เน้นแบบว่ากลิ่นมันอยู่รอบๆตัวเรา
ใช่ค่ะ คนเดินผ่านเนี่ยอาจจะได้กลิ่นเราแต่เราอาจจะไม่ได้กลิ่นเรา
มีความ ambrette แห้งๆด้วยครับเพื่อนๆใครที่เป็นคนที่ชอบกลิ่นแนว skin scent แบบไม่ต้องฟุ้งมาก แต่ว่าได้กลิ่นเรื่อยๆ ตอบโจทย์มากกว่านี้ อันนี้คือขายดีที่สุดเลยใช่ไหม
ขายดีที่สุดค่ะหมดสต็อกตลอดตัวเนี้ยจริงๆ
ขายดีที่สุด หอมมาก ดมง่ายมาก
ถ้ากลิ่นต่อไปเนี่ยก็แนะนำเป็นตัว signature เลยก็คือ
ๆผมเห็นใน feed ผมบ่อยมากๆตัวนี้
Naked Satin ค่ะ ตัวนี้จะต่างจากตัวแคชเมียร์ตรงที่ตัวนี้เขามีความกระจายตัวได้ค่อนข้างดี เป็นหญ้าฝรั่น blend กับตัวแอลมอนด์แล้วก็ ambergris เป็น base ค่ะ
ถ้าใครเป็นคนที่ชอบน้ำหอมที่กลิ่นแบบเน้นๆเลยอะผมว่าตัวนี้ดีมากๆใส่ไปออกงานใส่ไปแบบงานกลางคืนอะไรเหมาะมาก
ใช่ ได้ทุกงานเลยค่ะ everyday ก็ได้ มันค่อนข้างที่จะมีมิติค่ะ
ผมว่าถ้าใครชอบ saffron อะต้องรักแน่ๆแล้วมันมีความ nutty ของอัลมอนด์เข้ามาแบบเล็กๆด้วย แล้วก็มีความ
ใช่ค่ะ
white floral เข้ามาด้วยครับ
ใช่กลิ่นหนึ่งค่ะ
ดีมาก
ตัวที่ 3 ก็จะเป็น Japanese Cotton อันนี้ก็เป็นเปิดมาเป็น white tea ค่ะ
ถ้าเป็นลายนี้นะ ผมบอกเลยว่าผมชอบกลิ่นนี้ที่สุดเลยครับเพื่อนๆ คือมันเป็นกลิ่นที่ดมแล้วรู้สึกว่าสบายใจอะ soft มาก
ตัวนี้ base เขาจะเป็นเมลอน แล้วก็มีความ middle note เนี่ยเขาจะเป็น jasmine sambac คือมันรวมกันมันก็จะเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างสดชื่น มีทั้ง floral แล้วก็ citrus ด้วย แล้วก็ชาด้วยใช่
กลิ่นนี้ผมบอกเลยว่าใครหาน้ำหอม everyday อยู่ผมว่าตัวนี้ต้องโดนจริงๆครับ ตัวอะไรนะ
Japanese Cotton ค่ะ
Japanese Cotton ครับ แล้วก็สิ่งที่ผมชอบอีกหนึ่งอย่างจากBOROMก็คือลายนี้ครับ ลายวานิลา
ใช่วานิลาเนี่ยเป็นลายหนึ่งที่มีแรงบันดาลใจมาจากความรักค่ะ
ผมอยากดม Lost in Vanilla ใช่
Lost in Vanilla ใช่ไหมโอเค Lost เนี่ยก็จะเป็นออก fruity จะมีความเป็น peach ginger
คือถ้าเพื่อนๆคาดหวังความวานิลาหวานๆตั้งแต่แรกอะตัวนี้อาจจะยังไม่ใช่ แต่ว่ามันจะให้ความวานิลามาเข้ามาในช่วงท้ายอะครับเพื่อนๆแล้วตัวนี้มันจะได้ความสว่างสดชื่นผมว่าเป็นวานิลาที่ใช้งานง่ายเพราะวานิลามันออกมาช่วงในท้ายอะซึ่งดีมากๆมันแหลม
ตอนแรกทุกคนอาจจะรู้สึกว่ามันแหลมพอสักพักหนึ่งอะกลิ่นมันจะเริ่มมีความกระจายตัวขึ้น แล้วมันก็จะให้ความเป็น warm tone มากขึ้นนะคะ จะให้ความรู้สึกเหมือนแบบเราอยากดมแล้วดมอีกอะ
ใช้ง่ายใช้ได้ทุกวัน
ใช้ง่ายค่ะใช้ได้ทุกวัน
ขอบคุณมากนะครับพี่
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ สำหรับใครที่ผ่านมาแถว Central World อย่าลืมแวะมาลองหรือว่ามาช็อปกันได้ที่ร้านBOROMนะครับ มีน้ำหอมกลิ่นดีๆให้เลือกเยอะมาก พร้อมลุ้นรับ Voucher Trick or Treat ส่วนลดแบบจุกๆจากทุกบิลได้เลย เฉพาะเดือนตุลาคมนี้เท่านั้นนะ และช็อปครบ 5,000 บาท เพื่อนๆจะได้รับ Pouch Bag แถมไปแบบฟรีๆเลยครับ มีใครใช้น้ำหอมจากแบรนด์BOROMอยู่บ้างลองคอมเมนต์มาแชร์กันหน่อยนะครับ